ถึงมาลักลอบรักกับลูกสาวกู มึงมันก็แค่ทหารชั้นต่ำ
แม่
กูจะบอกอะไรให้นะ ว่าแพรวพานโนด สักวันหนึ่งเขาจะได้เป็นราณีเทียบพระที่กับองค์ชัยพร ส่วนมึงนะเหรอ ชาตินี้ทั้งชาติแม้แต่ชายกระโปรงลูกของกูมึงก็ไม่ได้สัมผัส
แม่
ไป พี่แผน
ความรัก ถูก กีดขวางซะแล้วนะครับ
โอ้ย หัวใจ ผมดอก แม่มาจำเพาะ ใจ ผมยืนสะอื้น ฝืนอารมณ์ ผมต้องคืนคม จากเขา แม่เขาขับไล่ ไล่หลัง ไม่ส่งสารรัก ของเรา
ณ หน้าท้องพระโรง